Only at HomePro วันนี้ Only at HomePro มีเก้าอี้สตูลทรงกลมของ FURDINI มาแนะนำค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่น สี่ สี เริ่มจากสีเขียว สีชมพู น้ำตาลอมเทา ส่วนน้ำตาลเข้มตัวที่นิวโบนั่งอยู่ตอนนี้ค่ะ แต่ละสีมีความละมุนมากด้วยดีไซน์ที่เก๋เรียบหรูนะคะ สามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับบ้านเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยโครงสร้างของเก้าอี้นะคะ ผลิตจากไม้คุณภาพดี ส่วนที่นั่งบุด้วยฟองน้ำหุ้มผ้ากำมะหยี่ ให้สัมผัสที่นุ่มสบายมากๆเลยค่ะ โดยเก้าอี้ของเรานะคะ มีทั้งหมด สอง รุ่น จะเป็นรุ่นปกติและอีกรุ่นจะสามารถเก็บของได้ โดยรับน้ำหนักมากถึง หกสิบ กิโลกรัมเลยทีเดียว เห็นอย่างนี้มีขนาดกระทัดรัดนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายจัดวางให้เข้ากับทุกมุมภายในบ้านได้อย่างสวยงามกันเลยค่ะ สามารถหาซื้อสินค้าแบรนด์ FURDINI ได้ที่ HomePro ออนไลน์และ Store HomePro ได้แล้ววันนี้ค่ะ